โอ้ย
อีกกี้
เขาเขาเขา
ตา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 เดินเร็ว
เขา เขาจะไปไหนลูกเขาจะไปไหน
ไปไหนครับ
เขาจะไปไหนครับ
ไปเล่นน้ำครับบอกเลยครับ
<laughs> โอ้ไปแล้ว เดินไปได้อยู่เนาะครับเนาะรถไม่ขวางเนาะ
ได้ครับ
นี่ครับผม ตอนนี้เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับ อยู่ที่พิชยะฟาร์ม ครับ ครับอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย อยู่อำเภอเมืองมหาสารคามบ้านเฮานี่แหละ อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละครับ ประมาณ สองสาม กิโลครับ แต่ก็ไม่เคยมาครับ เคยเจอกันแต่ในสนามประกวดครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสแวบมาครับ โอ้ ได้เดินเล่นเนาะ อืม โอ้ นี่แหละหนูน่ารักมากเลยเนี่ย นี่ลูกลุงเพชรนะครับ เห็นบอกว่าอายุเพิ่งได้ สอง สองสามเดือนประมาณนี้คือแม่เขาครับ แม่เขา big size มากครับ
ไปเหยียบเชือกเขาทำไมเล่า
ตัวใหญ่มาก ครับ
อิกกี้ไม่ทำนะ ไม่ทำน้องนะอิกกี้
ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้กว้างไหมครับ
ประมาณสามสิบไร่เลย
สามสิบไร่ เป็น
เข้าไปถึงนู่นเลย
โอ้
มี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 สระน้ำ
เป็น ผม ผมดูแมปอยู่ค่อนข้างกว้างอยู่ครับ อ๋อ ครับ สุดยอดเลยครับ อุดมสมบูรณ์ ครับ อยู่กลางเมืองแล้ว อยู่แต่ว่าอยู่ตรงบายพาสครับ เนี่ย อ๋อ ผมเห็นแล้ว ผมขับรถพาทางนี้บ่อย อันนี้คือถนนตัดใหม่แม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทะลุไปหมู่บ้านอะไรสักอย่างตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วผมก็มาซื้อกับข้าวอยู่บ้านสองนางใหญ่ ผมก็ผ่านมา ควายฝูงไหนน้อก็สิว่าอยู่ อยู่แถวนี้ <laughs> สุดท้ายของพิชยะฟาร์มนะครับผม ครับ โอ้ กับคนกันเองครับ อืม โอ้ สุดยอดเลยครับ บิ๊กเบิ้มเลย เนี่ย ทีเด็ดครับ ตัวนี้ครับ ลูกลุงเพชรครับ นะ ลูกลุงเพชรครับ อ่า ลูกลุงเพชรชื่ออะไรนะ ตั้งชื่อยัง
เพชรรุ่งค่ะ
เพชรรุ่งนะครับ เนี่ย น้องเพชรรุ่งครับ ไข่สวยมากครับ ผมแอบไปจับไข่น้องมาแล้ว
กำลังน่ารัก
ไข่วง ไอเขาไข่สวยแล้วก็คือตั้งตรงมากครับ
ไข่สวยเขาใหญ่
นี่ครับ นี่แม่ แม่ยังเขาขนาดนี้นะ ดอกเขาเบ้อเร่อมากเลยครับผม นะ น้องเพชรรุ่งครับ อยู่นี่ครับ บรรยากาศแล้งๆครับ พี่น้องครับ อยู่พิชยะฟาร์มนะครับ ส่วนคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับผม
สวัสดีครับด้วยด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีคุณลุง BAOKASET หน่อยคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆสิ
หนูชื่ออะไรครับลูก ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ อา ทำไมอายน่ะลูก
ครับวินเนอร์ครับคุยกับคุณลุงหน่อยครับวินเนอร์
<laughs> ชื่ออะไรนะ
วินเนอร์ครับ
วินเนอร์อ๋อ
ครับผม
น้องวินเนอร์ เคยเจอ
วินเนอร์ระวังตาวินเนอร์
เคยเจอแต่ว่าไม่ได้ทักทายน้องนะครับ วินเนอร์ โอ้ นี่ครับผู้จัดการฟาร์ม
ครับสวัสดีครับคุยกับกล้องด้วยสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับใหม่สวัสดีครับใหม่สวัสัดีครับใหม่สวย
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณลุงเอาลงช่องยูทูบนะนี่
ๆเห็นไหมลงช่อง YouTube สวัสดีครับสวยๆสวัสดีคัรับ
อา ลงช่องยูทูบสวัสดีครับวินเนอร์คร บโอ้ หนูชอบตัวไหนที่สุด หนูชอบตัวไหนที่สุด เอาชี้สิ
รักตัวไหนที่สุด
หนูชอบตัวไหน ตัวไหน ตัวเล็ก ๆ นั่นเหรอ ใช่ไหม ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไรเพชรอะไรลูก
ชื่อชื่อเพชรลุง
เพชรรุ่งเหรอโอ้
เพชรลุงเพชรลุงครับ
หนูรักตัวนั้นเลยเหรอลูก โอ้ นี่ครับ นี่คือความ
ออกมาใหม่ๆเหมือนหมูหยองก็เลยก็เลยติดปากว่าเหมือนหมูหยองที่ตั้งชื่อให้หมูหยองใช่ไหมนะ
<laughs> ครับ นี่เป็นที่ที่เช่าเนาะเป็นที่
เออแล้ววันนี้เขาจะว่าไง
ตรงนี้จะเอามาให้ให้ยืมให้ให้ถ่ายก่อนครับให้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 เขาขับถ่ายก่อน
อ๋อ
ค่อยจะพาลงลงสระเพราะว่าจะให้ไม่ให้แบบแบบปฏิกูลเข้าไปในสระแล้วก็ จะมีพวกพยาธิพวกอะไรพวกนี้ตามมาอย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ ปกติเนาะ ถ้าควายมัน ถ้าลงบ่อหรืออะไรปุ๊บ มันจะปู๊ดออกก่อนเลยเนาะ แต่เราบังคับให้เขาถ่ายตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ นี่ครับ เพชรภูฟ้าครับผม อ้าว เสียดายแล้วเหรอ <chuckles> โอเค ๆ ครับ